เพจตาอ้วนชวนหิวนะครับวันนี้เรามาร้านป้าจุกนะครับ อยู่ซอยเลยสุสาน มาหน่อยนะครับสุสานวัดเซนต์ปอลนะครับนี่ ก็เต็มหน้าร้านเลยครับร้านบ้านๆเพิงบ้านๆนะครับ คนแถวนี้รู้ดีนะครับผม ร้านป้าจุก ขายไม่แพงให้เยอะแบบจุกๆนะครับ มาถึงป้าก็ผัด ซีอิ๊วเลย นี่ครับ นี่ ร้านป้าจุกนะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรป้า
นะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
เรียกดงน้ำตาลสมัยก่อน
โรงน้ำตาลเหรอ
ดงน้ำตาล
งี้ ป้าขายร้านหน้าถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
30
ฮะ
30
ขาย30โอ้ยผมว่าแล้วทำไมคนเยอะจังเลย
บรรยากาศดี
บรรยากาศบ้านๆหน้าสวนเลยเนาะ นี่ครับป้าขายถูกจังเลยให้เยอะด้วย ใช่ นี่ครับทำราดหน้านะครับอันนี้กี่ชามป้า
ทำไม
ชามเดียว ชามต่อชามเหรอ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูนะขอโทษครับ ป้าดูตรงนี้นะ โอ้โห30 บาท คุณผู้ชมเอ้ยมาอุดหนุนป้าเยอะๆเด้อ แค่นี้ป้าก็จะเป็นลมแล้วเนาะ นี่อันนี้ราดหน้าอะไรครับป้า
ราดหน้ากับปลาหมึก
โอ้โอเคโอ้โหดูนะครับเรียบร้อย30
เนี่ย
บาท ปูนๆเลยครับเอาเลย บะหมี่ผัดซีอิ๊วนะครับ นี่ครับป้าก็ปรุงก่อนเตรียมตัว ทำอะไรเอ่ยเอ้า ทำอะไรครับผัดอะไรป้า
บะหมี่ผัดซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ไม่เป็นนี่ไม่เป็นนี่ไปถึงก็พอกิน ของโบราณของโบราณ
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจุก ตรงนี้เรียกอะไรนะ
ดงน้ำตาล
โรงน้ำตาลเก่านะครับเข้ามางี้
ก่อนมันก็มีต้นมะพร้าวเยอะก็ทำน้ำตาลเนี่ยแถวเนี้ยเป็นน้ำตาลต้นมะพร้าวกัน
อ๋อ หนึ่งเตาละ ให้เดือด อันนี้ทำเป็นเส้นเล็กน้ำ
จ้ะ ต้องทำยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยังไม่ทำยังไม่โบราณ เขายังไม่โบราณในขุน
เนี่ยเขาเรียกฝีมือประสบการณ์เยอะ
ทำคนเดียวน้องเขาก็เสียแล้วเขาเลยมาช่วย
อืม
ตอนแรกเขาขายอยู่คนเดียว
ครับ
น้องกับไทยเขามาช่วย
ทำคนเดียวด้วย
น้องกับไทยเขามาช่วย
หมูรวนแล้วครับสุกแน่นอน
รวนสุก
อืม เดี๋ยวผม